โย ต้มต้มให้เละ ถ้าต้มไม่เละมันไม่เป็นโจ๊ก โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่า ใส่ก็ใส่ใส่หมูสับหรือไข่ไก่ ขอไก่เกนกัน โจ๊กก็ชามเล็กชามใหญ่ ชอบอันนี้นะห่อไปฝากลูก พิเศษธรรมดาให้พิเศษไม่พิเศษ โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่าใส่หมูหรือเปล่า ใส่หมูสับหรือหมูบดหรือหมูบด <laughs> โอ้ย โจ ยอดกระเทียมพริกไทยของชอบ ใส่ที่นิดหน่อยโรยต้นหอมผักชีโอเคเจ็ด โจโอ้ยโจหมดแล้ว เอา เหลือแต่ผัดไทยกับหอยทอด โอ้ยมาสิแม่มึงจะไปกินเต้าหึง คุยดำ โอ้ หา กันบ่ได้ดอก